ครับก็สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 15 กรกฎาคม พศ 2566 นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามาทำการ ผ่าแผงนะครับ แล้วก็ให้เหตุผลของการผ่าแผงว่าทำไมต้องทำนะครับ แล้วก็ขั้นตอนการผ่าแผงของผมมีขั้นตอนยังไงนะครับ ก็ ฝากติดตามรับชมแล้วก็ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ มาดูเรื่องของเหตุผลครับทำไมถึงต้อง ผ่าแผงนะครับ แผงตัวที่อยู่ข้างหลังผมแผ่นนี้นะครับแผ่นใหญ่ๆแผ่นนี้นะครับ เป็นแผ่น 230 วัตต์นะครับ ซึ่งไฟจากแผงนะครับสเปคอยู่ที่ 37 โวลต์นะครับ แล้วก็กระแสเนี่ยอยู่ที่ 7.8 แอมป์นะครับ ซึ่ง ตัวนี้เอาจริงๆก็ไม่ถึงนะครับเป็นแผ่นมือ2นะครับ ไฟจากแผงที่วัดได้อยู่ที่ 31 32 โวลต์โดยประมาณนะครับ แล้วก็กระแสที่วัดได้จะอยู่ที่ 6 แอมป์นะครับ เหตุผลที่ต้องผ่าแผงนะเพราะว่า ผมจะนำแผง 24 โวลต์นะครับมาชาร์จกับแบตเตอรี่ที่เป็นระบบ 12 โวลต์นะครับ ดังนั้น การผ่าแผงเนี่ยจะเป็นต้องทำถ้าเกิดว่าเราใช้เจ้าตัว Solar Charger ที่เป็น PWM นะครับ ซึ่งเหตุผลที่ผมใช้ PWM Solar Charger เพราะว่าราคามันไม่แพงนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น 12 โวลต์ 24 โวลต์อัตโนมัติอยู่ที่ 30 แอมป์นะครับ ราคาอยู่ที่ 120-130 บาทโดยประมาณนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ที่ ราคาถูกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้เจ้าตัว PWM Solar Charger นะครับ ไฟจากแผงเราเป็นระบบ 24 โวลต์นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เราเป็น 12 โวลต์เนี่ย มันจะมีข้อเสียคือ ไฟที่ลงแบตจะปรับจาก 24 โวลต์เป็น 12 โวลต์ แล้วก็กระแสจากแผง 6 แอมป์เนี่ย มันก็จะลงแบตเตอรี่ได้แค่ 6 แอมป์นะครับ ดังนั้นไฟจากแผงที่เหลืออีก 12 โวลต์นะครับ มาทำการตัดทิ้งนะครับ อันนี้เป็นลักษณะการทำงานของ PWM Solar Charger นะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการอยากได้ไฟเต็มกระแสเต็มจากทางแผงนะครับ ลงไปสู่แบต 12 โวลต์ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าต้องเปลี่ยน Solar Charger เป็นรูปแบบของ MPPT นะครับ ซึ่งตัวนั้นจะเป็นการ boost โวลต์ไฟที่ได้ให้เป็นกระแสนะครับ ไอ้ตัวนั้นก็ราคาก็จะแพงขึ้นจากเดิมจากตัวนี้นะครับ ทีนี้ก็มาดูที่แผงนะครับ แผงนะครับเป็นแผ่นมือสองที่ผม ซื้อแล้วก็ใช้งานนะครับพอดีว่าติดตั้งใช้งานเพื่อสูบน้ำนะครับ แต่ช่วงพายุโนรูเข้านะครับ แผงที่ติดตั้งถูกลมดึงแล้วก็กระชากออกไปนะครับ ซึ่งตัว junction box ตัวนี้นะครับ มันจะมี ก็ต่อสาย MC4 ออกมา 2 เส้นอย่างนี้นะครับ แต่ว่า พายุมันก็ ดึงกระชากแผงหลุดออกไป แล้วก็สาย MC4 ที่ติดอยู่กับ junction box ตัวนี้ถูกกระชากออกไปเลยนะครับ ดังนั้นการผ่าแผงผมนะผมจะต้องทำการ แกะตรงนี้ออกนะครับ ซิลิโคนตรงนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อดูว่าลายวงจรของมันเนี่ยเชื่อมเป็นยังไงก่อนนะครับ แล้วก็ทำการไล่ สายนะครับว่าสายมันมายังไงนะครับ แล้วก็วัดไฟดูแล้วก็การตัด ช่องนี้ให้เหลือ 2 เส้นนะครับ ให้แบ่งออกเป็น 2 ฝั่งนะครับ เดี๋ยวจะทำการ แกะตัวนี้ออกแล้วก็ทำการ เชื่อมบัตรจีสายให้ดูก่อนนะครับ ครับหลังจากที่แกะซิลิโคนออกนะครับ พอเห็นเป็นรูปเป็นร่างที่ตรง วงจรของ junction box แล้วนะครับ ซึ่ง ของเดิมนะครับถ้าเกิดสังเกตจากทิศทางของไดโอดเนี่ยฝั่งนี้นะครับจะเป็น สาย MC4 ขั้วลบนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นสาย MC4 ขั้วบวกนะครับ แต่ว่า แผงชุดนี้นะครับ เกิดความเสียหายนะครับ ถ้าเกิดว่าสังเกตตัวนี้ไดโอดก็จะ ชำรุดนะครับ ดังนั้นผมจะต้องทำการต่อสายจาก ลายเส้นนี้นะครับมาเข้ากับไดโอด2ขานี้นะครับ แล้วก็ไดโอด2ขานี้ผมต้องทำการเชื่อมให้แน่นนะครับ และจาก ลายนี้มาหาลายนี้นะผมจะต้องทำการแยกไดโอดออกนะครับก็คือบัดกรีออกเลยนะครับ ไม่ได้ใช้งานนะครับ เพื่อให้วงจรมันขาดออกจากกันนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ส่วนจากตรงนี้มาหาตรงนี้นะครับไดโอดจะต้องมีอีก2ตัวนะน่าจะหลุดหายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการย้ายนะครับ ย้ายไดโอด2ตัวนี้นะครับ มาเชื่อมที่ตรงนี้แทนนะครับ ก็ต้องทำการบัดกรีนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตบัดกรีต่อสายสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ภาพหลังจากที่ต่อแล้วก็ซ่อมแซมตรงจุดนี้ให้ดูอีกทีนึงนะครับ ครับก็หลังจากที่งัดทุกวิชาออกมาใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นแกะแซะแงะ งัดนะครับ ก็ได้ทำสำเร็จแล้วนะครับ ผ่านไป 3-4 ชั่วโมงครับ เดี๋ยวมาดูผลกันนะครับ ตรงนี้นะครับเป็น junction box นะครับ junction box ของเดิมมันพังอยู่แล้วนะครับ แกะออกทั้งหมดเลยแล้วก็ต่อใหม่นะครับ โดยใช้สายตรงนะครับ สาย 2.5 2 เส้นขนานกันเลยนะครับ ไดโอดต่อใหม่นะครับ สาย busbar 4 เส้นนะครับ ก็แยกออกเป็นฝั่งละ2นะครับ ฝั่งนี้ ถ้าเป็นMC4 เดิมก็จะเป็นขั้วลบนะครับ ต่อไดโอดมาอีก busbar อีกเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ busbar อีกเส้นหนึ่งนะครับ ถูกแยกออกจากกันตรงนี้เดิมมันจะมีไดโอดคู่นะครับ ไดโอดคู่เข้ามานี่นะครับ แต่ว่าตัดออกนะครับ แยกออกเลยนะครับ เป็นครึ่งแผงนะครับ ตรงนี้จะ วงจรไม่ถึงกันแล้วนะครับ แล้วก็คู่บนนะครับ busbar คู่บน ไดโอดขั้วลบไดโอดขั้วบวกนะครับ แอโนดคาโทดนะครับ ก็ตรงนี้ต่อสายเดิม MC4 จะเป็นขั้วบวกนะครับ busbar ด้านล่างคู่นี้เส้นนี้จะเป็นขั้วลบนะครับ ตัวนี้นะครับเดิมเป็นขั้วลบนะครับ busbar ด้านล่างแผงนะครับ ตรงนี้จะเป็นขั้วบวกนะครับ เดี๋ยวพาไปดูตรง ด้านล่างของแผงที่มีการผ่าอีกทีนึงนะครับ ไล่ไปเลยนะครับ ไปอยู่ตรงโน้นครับท้ายแผงนะครับ ตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่คือตรงท้ายแผงนะครับ ก็ทำการ เซาะร่องตรงนี้นะครับ ไปให้ถึง busbar แล้วตัดให้ขาดครับ ตรงนี้มันจะเป็นเส้น busbar อยู่เส้นหนึ่งนะครับ ตัดขาดแยกออกเป็น2ส่วนนะครับ2ส่วนอย่างนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ขั้วลบของ ข้างบนขั้วบวกนะครับ ตรงนี้ครับเส้นเดียวกันนะครับ ผมต่อตีนตุ๊กแกรัดไว้กันกระชากนะครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งนะครับ ข้างบนขั้วลบข้างล่างปลายตรงนี้จะเป็นขั้วบวกครับ เส้นนี้นะครับ เส้นนี้ เดี๋ยวแผงผมยังไม่ได้ล้างนะครับเดี๋ยวจะทำการล้างแล้วก็ เอาไปทำการวัดไฟให้ดูนะครับ เดี๋ยวฝากติดตามดูนะครับ ครับหลังจากที่ล้างแผงเสร็จนะครับ ก็แผงมาทำการ เช็คนะครับ แต่ว่าวันนี้แสงแดดไม่ค่อยมีนะครับ ท้องฟ้ามืดครึ้มเลยนะครับ ก็เช็คที่เช็คได้แล้วกันนะครับ ซึ่งตอนนี้นะผมก็ได้วัดกระแสไฟของแต่ละแผงดูนะครับ ซึ่งไฟโวลต์ที่ได้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 15.57 5657 โวลต์นะครับ แล้วก็กระแสค่อมวัดนะครับ ได้แค่ 1.1 แอมป์นะครับ ก็ตามที่เห็นนะครับ เพราะว่าแสงแดดวันนี้ไม่ดีนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็คือท้องฟ้าวันนี้ท้องฟ้าปิดนะครับ แสงแดดไม่มีวัดกระแสก็เลยไม่ขึ้นนะครับ ก็มาให้ดูประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกแผงหนึ่งนะครับ อีกแผงหนึ่งก็ได้เท่ากันครับ 15.32 ครับ ซึ่งกระแสก็จะต่างกันไม่เยอะนะครับ ก็เอามาฝากกันประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบเรื่องของเทคโนโลยีโซล่าเซลล์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็เพียงพอแค่นี้ขอขอบคุณและก็สวัสดีครับ